สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวบุคคลสำคัญในประวัติศาสตร์นะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเอ่อพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด ครับผม มหาราชองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรขอมโบราณ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ซึ่งอาณาจักรขอมนี่ครั้งหนึ่งเคยมีอิทธิพลครอบคลุมมาถึงเอ่อดินแดนที่เป็นประเทศไทยปัจจุบันด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ กว้างขวางมาก
วันนี้เราก็จะอิงข้อมูลจากงานเขียนของนักประวัติศาสตร์ ดี อี จี Hall และก็เพจเกร็ดประวัติศาสตร์ วี สอง นะครับ มาดูกันว่าอะไรทำให้พระองค์โดดเด่น และมีมรดกอะไรในบ้านเราบ้าง
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ
เอาละครับ เริ่มกันเลย พระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด เนี่ย ท่านครองราชย์ประมาณปี พศ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสี่ นะครับ
ค่ะ ประมาณนั้นค่ะ
ทรงเป็นผู้สร้างนครธมเมืองหลวงสุดท้ายอันยิ่งใหญ่ และก็เป็นพระโอรสของพระเจ้าธรณินทรวรมันที่สอง แต่ก่อนจะไปเรื่องผลงาน อยากให้ช่วยเอ่อขยายภาพหน่อยครับว่า ตอนนั้นอาณาจักรขอมนี่มันยิ่งใหญ่ขนาดไหนครับ
อ๋อ ค่ะ ได้เลยค่ะ คือในช่วงศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม เนี่ย อาณาจักรขอมถือเป็นมหาอำนาจเลยนะคะ ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ศูนย์กลางก็อยู่ที่นครวัดนครธมที่กัมพูชาปัจจุบันนี้แหละค่ะ
ครับ
แต่ว่าอิทธิพลนี้แผ่ไปกว้างมาก ครอบคลุมทั้งบางส่วนของลาว เวียดนามตอนใต้ แล้วก็ที่สำคัญคือพื้นที่ส่วนใหญ่ของไทยปัจจุบันเลย
โอ้โห ทั้งอีสานกลางเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ตั้งแต่อีสานไปถึงภาคกลางเลย การเข้าใจสเกลตรงนี้สำคัญมากค่ะ เวลามองผลงานของพระองค์
ครับครับเข้าใจแล้วครับ คือเป็นจักรวรรดิที่ใหญ่จริง ๆ นะครับ ทีนี้นอกจากเรื่องเอ่อการทหารการขยายอาณาเขตแล้วเนี่ย พระองค์สร้างอะไรที่ยิ่งใหญ่ทิ้งไว้บ้างครับ
แน่นอนค่ะว่าเรื่องการทหารการปกครองนี่เข้มแข็งอยู่แล้ว แต่ที่โดดเด่นมากๆเลยคือการก่อสร้างค่ะ
ครับ เช่นอะไรบ้างครับ
อย่างปราสาทตาพรหมที่ดังๆอะค่ะ อันนั้นสร้างอุทิศให้พระราชมารดา
อ๋อครับ
ส่วนปราสาทพระขรรค์นี่ก็ใหญ่โตไม่แพ้กัน อันนี้อุทิศให้พระราชบิดาค่ะ
แล้วในส่วนที่เกี่ยวกับประเทศไทยล่ะครับ มีอะไรที่เอ่อน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีความเชื่อมโยงที่น่าสนใจมากๆค่ะ อย่างแรกเลยคือการบูรณะปราสาทหินพิมายครั้งใหญ่
ที่โคราชน่ะเหรอครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งนักวิชาการบางท่านก็เชื่อว่าอาจจะเป็นเมืองประสูติของพระราชมารดาของท่านด้วยซ้ำค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แล้วก็มีการบูรณะปราสาทพนมรุ้งที่บุรีรัมย์ด้วย ทั้งสองแห่งนี้กลายเป็นศูนย์กลางสำคัญของพุทธมหายานไปเลย ซึ่งแนวคิดมหายานที่เน้นเรื่องพระโพธิสัตว์ การช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็อาจจะส่งผลต่อนโยบายอื่นๆของพระองค์ด้วยนะคะ
น่าสนใจครับ และมีอย่างอื่นอีกไหมครับ เช่น เมืองโบราณ
มีหลักฐานค่ะว่าทรงมีส่วนในการสร้างเมืองละโว หรือลพบุรีปัจจุบัน แล้วก็เมืองศรีเทพด้วยค่ะ
อืมฮึนอกจากเรื่องศาสนาการปกครองแล้ว มีอะไรอีกไหมครับที่ทำให้พระองค์นี้แบบแตกต่างจากกษัตริย์องค์อื่นๆในยุคนั้นจริง
มีค่ะ และจุดนี้เอ่อดิฉันว่าน่าทึ่งมาก แล้วก็สะท้อนปรัชญาการปกครองของท่านได้ดีที่สุดเลย คือการลงทุนสร้างโครงสร้างพื้นฐานเพื่อประชาชนจริง ๆ ค่ะ อย่างเช่นสิ่งที่เรียกว่าธรรมศาลา หรือบ้านมีไฟนะคะ
ๆ บ้านมีไฟ คืออะไรครับ ฟังดูแปลกดี ไม่เคยได้ยิน
ฮ่าฮ่าค่ะ มันคือที่พักคนเดินทางค่ะ สร้างด้วยศิลาอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็มีจุดไฟให้แสงสว่างตลอดคืน
โอ้
ค่ะ ลองนึกภาพการเดินทางสมัยพันปีก่อนดูนะคะ มันคงลำบากน่าดูแล้วก็อาจจะอันตรายด้วย
จริงครับ มืดๆนี่น่ากลัวเลย
ใช่ค่ะ การมีจุดพักที่ปลอดภัยทุกๆ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า กิโลเมตรนี่ถือว่าช่วยได้เยอะมาก ในจารึกที่ปราสาทพระคันนะคะ ระบุว่ามีธรรมศาลาแบบนี้ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แห่งเลยนะคะ ทั่วอาณาจักร
ร้อยยี่สิบเอ็ด แห่ง
ค่ะ แล้วมี สิบเจ็ด แห่งอยู่บนเส้นทางจากเมืองพระนครหรืออังกอร์มาพิมายนี่แหละค่ะ
แล้วในไทยเราเจอบ้างไหมครับซากพวกนี้
เจอแล้วค่ะ ตอนนี้เจอหลักฐานแล้ว เจ็ด แห่งค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยครับ แค่ที่พักคนเดินทางก็ลงทุนขนาดนี้แล้ว มีอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่เกี่ยวกับประชาชนโดยตรง
มีอีกค่ะ และอันนี้น่าจะยิ่งทึ่งกว่าอีก คือการสร้างอโรคยาศาลา
อโรคยาศาลา โรงพยาบาลเหรอครับ
ใช่แล้วค่ะ คือโรงพยาบาลนั่นเอง จารึกเดียวกันเลยค่ะ บอกว่ามีมากถึง ร้อยสอง แห่ง กระจายอยู่ทั่วราชอาณาจักรเลย
ร้อยสองแห่ง
ค่ะ รวมถึงในเขตประเทศไทยด้วยนะคะ
ไม่น่าเชื่อเลยครับ สร้างโรงพยาบาลเป็นร้อยแห่งทั่วอาณาจักรนี้ มันมันเปลี่ยนภาพจำกษัตริย์โบราณไปเลยนะเนี่ย ปกติจะนึกถึงแต่สร้างวัง สร้างวัด รบอะไรแบบนี้
ใช่เลยค่ะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าพระองค์ใส่ใจเรื่องเอ่อทุกสุข สวัสดิภาพประชาชนจริง ๆ คือเอาหลักพุทธมหายานเรื่องความเมตตากรุณามาปรับใช้กับการบริหารบ้านเมืองอย่างเป็นรูปธรรมเลย ซึ่งหาได้ยากมากนะคะในยุคนั้น ถือว่าแนวคิดก้าวหน้ามากๆสำหรับศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบสาม ค่ะ
ครับผม แล้วรัชสมัยอันยิ่งใหญ่นี่สิ้นสุดลงยังไงครับ
เออเชื่อกันว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด สิ้นพระชนม์ราวๆปีพศหนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบแปด หรืออาจจะ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสอง ค่ะ
ครับ
พระชนมายุเนี่ยอาจจะยืนยาวถึง เก้าสิบสี่ พรรษาเลยนะคะ
โห อายุยืนมากครับ
ค่ะ แล้วท่านก็ได้รับถวายพระนามหลังสวรรคตว่า มหาบรมสุขตะ ซึ่งแปลว่าพระพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ค่ะ
มหาบรมสุขตะ
ค่ะ แล้วถ้ามองในภาพใหญ่ทางประวัติศาสตร์นะคะ การสิ้นสุดรัชสมัยอันยาวนานของพระองค์เนี่ยก็เกิดขึ้นในช่วงเวลาใกล้ๆกันกับที่อาณาจักรสุโขทัยเริ่มก่อตัวแล้วก็รุ่งเรืองขึ้นมา
อ๋อ เป็นช่วงเปลี่ยนผ่านอำนาจพอดี
ใช่ค่ะ ก็เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้อำนาจของขอมในดินแดนแถบนี้ค่อยๆ ลดลงไปค่ะ
สรุปได้ว่าพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด นี่ ไม่ใช่แค่แบบนักรบที่เก่งกาจหรือผู้สร้างปราสาทราชวังใหญ่โตเท่านั้นนะครับ
ค่ะ
แต่พระองค์ยังเป็นมหาบุรุษที่มีวิสัยทัศน์เรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิตประชาชนจริง ๆ มรดกทั้งวัฒนธรรม สถาปัตยกรรม โดยเฉพาะไอ้โครงสร้างพื้นฐานอย่างธรรมศาลา อโรคยาศาลาเนี่ย ก็ยังมีร่องรอยให้เราเห็นในไทยเป็นหลักฐานยืนยันความยิ่งใหญ่ได้ดีเลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ ชัดเจนมาก แล้วก็มีประเด็นที่อยากจะฝากให้ลองไปคิดกันต่อด้วยนะคะ
ครับ
คือการที่พระองค์ทุ่มเททรัพยากรมากมายมหาศาล เพื่อสร้างอโรคยาศาลากับธรรมศาลาจำนวนเยอะขนาดนี้เนี่ย มันสะท้อนถึงปรัชญาการปกครองหรือความเชื่อทางศาสนาแบบไหนกันแน่ แล้วเราเรียนรู้อะไรเกี่ยวกับแนวคิดเรื่องรัฐสวัสดิการ หรือการดูแลประชาชนในโลกยุคโบราณ จากสิ่งที่พระองค์ทำไว้ได้บ้าง
อืม เป็นคำถามที่น่าคิดต่อจริง ๆ ครับ
ค่ะ น่าสนใจมากค่ะ